สวัสดีครับพบกับผมช่องช้างน้องพรรษาวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้พาน้องพรรษาข้ามมาอยู่ฝั่งเดิมแล้วนะครับ นี่ครับ พาน้องพรรษามาหา พี่ทองไทยก่อนเลยครับ เพราะว่าหนีโควิดจากฝั่งโน้นครับ มาอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ พาน้องพรรษาปล่อยกินหญ้ากับ พังทองไทยนะครับ วันนี้ จะสูงเท่ากันแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศเหมือนเดิมครับ คิดถึงกันมากครับพังทองไทยกับน้องพรรษา มาจากฝั่งนู้นแล้วนะครับ หนีโควิดครับหนีโควิดย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ